ใครจะไปเชื่อครับว่าชีวิตของพอล ป็อกบาในโลกฟุตบอลเนี่ยจะจบสิ้นอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาไม่ถึง 1 ปีครึ่งหลังย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับป็อกบาเนี่ยอยู่กับแมนยูมา 6 ปีนะครับก่อนจะหมดสัญญากับสโมสรในปี 2022 ครับพอหมดสัญญาแล้วเนี่ยแมนยูยื่นข้อเสนอ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้ป็อกบาพิจารณาครับแต่ว่าเขาปฏิเสธบอกว่าเป็นตัวเลขที่น้อยเกินไปสุดท้ายก็เลยย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสแบบฟรีๆแบบไม่มีค่าตัวครับซึ่งในวันแรกที่ป็อกบาย้ายไปยูเว่เนี่ยผู้บริหารของแมนยูเนี่ยโดนสื่อออนไลน์ด่าเละเลยนะครับเพราะว่าพวกเขาซื้อป็อกบามาจากยูเว่ในราคา 89 ล้านปอนด์แต่ว่าหมดสัญญาก็ส่งคืนกลับไปให้ยูเว่แบบฟรีๆครับนี่เป็นการทำธุรกิจที่ขาดทุนแบบยับเยินจริงๆครับตอนแรกในฝั่งยูเว่ก็แฮปปี้ดีนะครับเพราะว่าได้นักเตะดังๆมาแบบฟรีๆแต่ว่าเรื่องราวเนี่ยไม่ได้สวยงามแบบที่พวกเขาคิดเพราะว่าพอย้ายมาปั๊บยังไม่ได้ทันจะเล่นอะไรเลยนะครับป็อกบาก็ได้รับบาดเจ็บพักยาว 4 เดือนเต็มครับคือใช้งานไม่ได้เนี่ยก็ว่าแย่แล้วนะครับแต่สิ่งที่แย่กว่าก็คือป็อกบาสร้างปัญหานอกสนามเพียบเลยนะครับเช่นไปข้องเกี่ยวกับแก๊งมาเฟียรวมถึงไม่ค่อยมีวินัยมาประชุมทีมก็ไม่ตรงเวลาอีกต่างหากครับซีซั่นแรกของป็อกบากับยูเว่ครับในซีซั่น 2022-23 เนี่ยต้องบอกว่าล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงครับแต่เจ้าตัวก็บอกว่าขอแก้ตัวอีกครั้งในซีซั่นหน้าก็คือ 2023-24 ครับเกมแรกของเซเรียอาฤดูกาลใหม่เริ่มต้นขึ้นนะครับยูเว่เนี่ยไปเยือนอูดิเนเซ่แล้วก็เอาชนะได้ 3-0 เกมนี้ป็อกบามีชื่อเป็นสำรองแต่ว่าไม่ได้ลงสนามครับปัญหาก็คือหลังจากจบเกมเนี่ยสถาบันตรวจโดปแห่งอิตาลีครับได้สุ่มนักเตะทั้ง2ทีมตรวจปัสสาวะป็อกบาเนี่ยก็ถูกเรียกไปตรวจนะครับแล้วก็พบว่ามีสารชื่อ DHEA ครับอยู่ในร่างกาย DHEA เนี่ยเป็นสารต้องห้ามในวงการกีฬาเลยนะครับเพราะว่าจะช่วยให้ร่างกายเนี่ยมีฮอร์โมนชื่อเทสโทสเตอโรนครับเพิ่มมากขึ้นซึ่งเทสโทสเตอโรนเนี่ยเป็นฮอร์โมนเพศชายที่ส่งผลให้กระดูกและกล้ามเนื้อแข็งแรงกว่าปกติครับทางสถาบันตรวจโดปเนี่ยก็เลยแจ้งป็อกบาครับให้ไปตรวจรอบ 2 ซึ่งผลลัพธ์ก็ออกมาเหมือนเดิมนั่นก็คือมีสาร DHEA อยู่ในร่างกายเหมือนเดิมครับคราวนี้ก็ชัดเจนว่าไม่มีการตรวจผิดพลาดแน่นอนกฎของสถาบันตรวจโดปเนี่ยระบุครับว่าความผิดในการใช้สารกระตุ้นประเภทนี้ต้องโดนแบน4 ปีครับแต่ถ้าเกิดจากความไม่ตั้งใจพลั้งเผลอเนี่ยอาจจะโดนแบนกึ่งหนึ่งเหลือ 2 ปีราฟาเอล่าพิเมนตาเอเย่นคนปัจจุบันของป็อกบาชี้แจงครับว่าสาร DHEA มาจากอาหารเสริมที่แพทย์ในอเมริกาเนี่ยแนะนำให้ป็อกบาใช้ตัวนักเตะเองเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะคดโกงอะไรอย่างแน่นอนครับประวัติที่ผ่านมาเขาก็ไม่เคยใช้สารกระตุ้นมาก่อนเหตุการณ์ก็ผ่านไปนะครับจนถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2024 ครับผลการตัดสินจากสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีก็ออกมาครับสรุปคือป็อกบาเนี่ยโดนแบนจากวงการฟุตบอล 4 ปีเต็มเนื่องจากมองว่าป็อกบาเนี่ยมีเจตนาที่จะใช้สารตัวนี้จริงนะครับแล้วในโลกของการตรวจสารกระตุ้นเนี่ยถ้าเกิดโดนแบนไม่ว่าจะประเทศไหนก็ตามเนี่ยก็จะโดนแบนอัตโนมัติทั่วโลกไปด้วยครับนั่นก็แปลว่าป็อกบาเนี่ยจะไม่สามารถเล่นฟุตบอลอาชีพใดๆได้เลยในช่วง 4 ปีต่อจากนี้ซึ่งกว่าจะพ้นโทษแบนเนี่ยในเดือนมีนาคมปี 2028 เนี่ยป่านนั้นป็อกบาก็จะมีอายุ 35 ปีแล้วอาจจะถึงวัยที่เขาต้องแขวนสตั๊ดไปแล้วก็ได้ครับสำหรับสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้นะครับป็อกบาบอกว่าเขาจะไปขออุทธรณ์ที่ศาลกีฬาโลกโดยเจ้าตัวยืนยันกันว่านี่คือการตัดสินที่ผิดพลาดของสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีเพราะเขาเนี่ยไม่ใช่นักกีฬาที่มีพฤติกรรมคดโกงเพื่อนร่วมอาชีพด้วยกันครับขณะที่ความเคลื่อนไหวของต้นสังกัดยูเวนตุสนะครับก็สามารถยกเลิกสัญญาของป็อกบาได้ทันทีตามกฎที่อิตาลีระบุนะครับว่าถ้าเกิดนักกีฬาคนไหนเนี่ยโดนโทษแบนมากกว่า 6 เดือนสโมสรจะสามารถยกเลิกสัญญาได้เลยโดยไม่ต้องจ่ายค่าปรับนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ยูเว่เองครับว่าจะเอายังไงจะเก็บป็อกบาไว้ก่อนเผื่อลุ้นว่าจะอุทธรณ์กับศาลกีฬาโลกผ่านหรือว่าจะฉีกสัญญาให้มันจบๆไปเลยครับทีมจะได้เริ่มต้นใหม่กันไปครับเรื่องราวของพอล ป็อกบาก็จบลงตรงนี้นะครับชีวิตนักฟุตบอลของเขาเนี่ยมีโอกาสสูงมากเลยครับที่จะ game over แค่นี้ซึ่งสำหรับยูเวนตุสเนี่ยที่คิดว่าโชคดีได้ตัวป็อกบามาฟรีๆแบบตอนแรกเนี่ยสุดท้ายก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยโชคดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าป็อกบาเนี่ยสร้างปัญหาเยอะแยะเหลือเกินครับขณะที่ฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็อาจจะมองได้เหมือนกันครับว่าพวกเขารอดหวุดหวิดครับแทนที่จะเสียค่าจ้าง week ละ 300,000 ปอนด์ให้กับระเบิดเวลาอย่างป็อกบาตอนนี้อย่างน้อยก็ไม่ต้องเจอปัญหาให้ปวดหัวแบบที่ยูเวนตุสต้องเจอครับ